เนี่ย มาหายอดวิวเด้อนี่ <laughs> เอ้ย มาหายอดวิวอยู่เฮือนตู้พรนี่ ตู้พรก็ได้อ้ายใหญ่ โอ้ <laughs> หาก็กินข้าวอิ่มแม่นบ่อ้ายใหญ่ <laughs> หายอดวิว <laughs> หายอดวิว มาเฮือนตู้พร <laughs> มาเฮือนอ้ายใหญ่เลยนี่
ออกไปเห็นหิมันว่า อาเห็น
เหลือผู้เดียวนี่ล่ะ ผู้ใหญ่กว่าหมู่
ผู้ใหญ่กว่าหมู่ก็เหลือผู้เดียว
เจ็บแขนอยู่เลย
กายหันกะ
ไป
ตู้รอง
เบิด
ตู้รอง โอ้ พู้น เพิ่น หลานสาวเพิ่นสิพยาบาลให้แหละ ยายกวมใบก็ได้ สิพยาบาลหยังนี่ เอาลองดู เพิ่นเป็น
หอมได้ล่ะ
โอ้ แก้เสื้ออีกในแม่ตัวหนึ่ง หลานสาวกำลังพยาบาล พู้น หลานก็ได้พู้น มาหายอดวิวได้ดิ <laughs> วิวอยู่บ้านกำแพงมันหลาย มันหลายได้ หลายล้านวิวดิอยู่นี่ มาเฮือนหลานทุกคน
ตีแล้วเนี่ย ก็จะตีแล้ว เจ้าก็บาด
เบิ่งโทรทัศน์นั่นแหละ เห็นบ่
เห็นหมดละ
เจ็บหลายเดือนแล้ว
โอ้ ตีลาวเจ้าก็บาปบ่ <laughs> ยันแพ้
บ่ตีไหนโถ ข่อยเอา คันเอาก็ข่อยเอาแน่ได้ลุงเอ้ย คันหนีจากกันลงโบสถ์ซาเลย ผมไปหาเซิงมาดอกว่า
โอ้ย บ่ไหวแล้ว บ่ไหวแล้ว
ยาเฮากินนี่ หาเบิ่งอยู่นี่